อันไหนนะคะ สมุดจดการบ้านวีจิ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวป๊าป๊าต้องเขียนรายงานมิส เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ถูกไหมคะ
ให้บาบาเจยัง
ที่ป๊าป๊าเขียนเหรอ ก็เดี๋ยวป๊าป๊าให้เขียนได้ไหม ได้ไหมคะ อันนี้รูปใครคะรูปใครนี่รูปใครคะ รูปใคร ฮะ
ดูตัวเลย
รูปอะไรนะ
ดูสีดูเลย
รูปจิดูเลย
ดีนายดีเป๋
นี่ไงแปะเอาไว้
แปะเอาไว้
แปะเอาไว้ แปะเอาไว้ สวยไหมคะ
สวยจัง
อุ้ย สวยไหมคะ
สวยจัง
สวยค่ะ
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 สวยมากไหมคะ สวยมากไหมคะ
สวยค่ะ
สวยมากไหม
สวยมากค่ะ
สวยมากค่ะด้วยเหรอ สวยมากไหมคะ สวยมาก
สวยมาก
อุ้ย สวยมากเหรอคะ สวยมากไหมคะ สวยมากไหมคะ นี่น่ารักไหมคะ อยากว่ายน้ำไหมคะ อยากว่ายน้ำไหมคะ
ว่ายน้ำค่ะ
อยากว่ายน้ำค่ะ อยากไปทะเลไหมคะ อยากไปทะเลไหมคะ อยากว่ายน้ำไหมคะ
ว่ายน้ำค่ะ
อยากว่ายน้ำอยากเล่นน้ำนะคะ
เล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำค่ะ อยากเล่นน้ำมากไหมคะ
เล่นน้ำค่ะ
อยากกินไอติมไหมคะ
อยากเอามีจะเช่ให้
อะไรนะ
หมดแล้ว
ไอติมหมดแล้วใครต้องซื้อให้คะ
ไม่ใช่
ลุงปีชา
เอา
ให้ใครซื้อให้คะไอติม
เอาหน่อย